สวัสดีครับ พบกับผมชายซันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนพิมพ์ใหญ่บีนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่บีนะครับ พุทธศักราช 2456 นะครับผม นี่ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ฐานสูงนี่ครับ ฐานครับ เอกลักษณ์ของพิมพ์ใหญ่บีนะครับ ก็คือ ใบหน้าครับ จะจำใบหน้าแล้วรูปทรงนะครับ รูปทรงจะล่ำน้อยกว่าใหญ่ A นิดเดียวนะครับผม แต่องค์นี้จะเป็นใหญ่ B เป็นฐานสองชั้นนะครับ เป็นฐานสูงนะครับ นี่ครับ นี่ด้านข้างครับ นี่ครับ ลักษณะพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่จะมีก้อนตรงนี้นะครับ นี่ บางองค์ก็จะโดนตะไบออกนะครับ จะไม่เห็นนะครับ จะเป็นตุ่มตรงนี้นะครับ องค์นี้สวยเดิมครับ สวยมากครับ เดิมสุดๆครับ น้ำทองเยอะแยะเลยครับ นี่ วรรณะเหลืองอมเขียวนะครับ องค์นี้เป็นพระที่สวยเดิมมากครับ ก้นของพิมพ์ B นะครับ พิมพ์ B หลายๆองค์และพิมพ์ A หลายๆองค์จะเป็นลักษณะนี้ครับ จะเหมือนกับมีร่องนะครับ ตรงกลางครับ นี่ ในหน้าหนูก็เจอเหมือนกันนะครับ แบบนี้ครับ ลักษณะของวัดห้วยเขนก็จะประมาณนี้นะครับ หลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนครับ องค์นี้เป็นพระสวยเดิมนะครับ พระแท้สวยเดิมดูง่ายนะครับ จำพิมพ์ให้แม่นนะครับ อันดับแรกจำพิมพ์ก่อนเลยครับ สังกติพิมพ์ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ เสร็จแล้วดูเนื้อหานะครับ ความปึกของเนื้อ พระแท้ๆเนื้อจะแน่นนะครับ เนื้อจะปึกแน่นเลยตึงครับ องค์นี้ได้สวยเดิมนะครับ นี่ ครับผมขอบคุณมากๆนะครับ ที่มารับชมนะครับผม เดี๋ยววันหลังจะนำพระมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมอีกนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ